ค่ะผู้ใหญ่ทีนี้ทำไมภาคใต้เนี่ยไม่นิยมปลูกทุเรียนรวมกันหลายๆสายพันธุ์นะคะ
คือเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้นะที่ที่ที่ผมอยู่จันทบุรีนานพอสมควรครับที่ทางใต้ที่ไม่ปลูกทุเรียน หลายๆสายพันธุ์นะครับแล้วว่าเป็นเป็นแปลงใหญ่ๆที่ไม่จะไม่ค่อยมีนะเพราะว่าทางใต้เนี่ยกับจันทบุรีอากาศแตกต่างกันทางจันทบุรีครับ ปลูกทุเรียนได้ทุกสายพันธุ์ เนื้อแห้งกินอร่อยทุกสายพันธุ์เพราะว่าจันทบุรีครับเวลาทุเรียนสุกหรือว่าทุเรียนให้ผลผลิตเนี่ยจะออกช่วงหน้าแล้งตั้งแต่ กุมภามีนาเมษาครับ ไปต้นพฤษภาก็เริ่มจะหมด เป็นหน้าแล้งเพราะทุเรียนทุกสายพันธุ์กินอร่อยทั้งหมดเนื้อสีอะไรเข้ม แต่ถามว่าทำไมทางใต้ไม่ปลูก ทุเรียนทั้งแบบหลายๆสายพันธุ์แบบทางจันทบุรีที่น้องๆหลายๆท่านถามผมมาว่า ทางใต้ครับผมอธิบายอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนที่สวนผมนะครับนะ ผมปลูกก้านยาวปลูกชะนี แล้วก็อีก อะไรนะกระดุมนะสมัยนั้นผมอยู่จันทบุรีก็เอากระดุมมาปลูกที่นี่ พอเวลาทุเรียนทางใต้ออกนะครับจะออกประมาณออกให้ผลผลิตแก่ตัดช่วงประมาณมิถุนากรกฎาสิงหา เป็นช่วงที่ฝนตกชุกนะเป็นช่วงที่ฝนตกชุก พอฝนตกชุกไส้ซึมนะครับเป็นไส้ซึมทันทีผมเคยตัดไปขายแล้วก็ต้องต้องคืนเงินให้เขานี่คือเป็นบทเรียน ผมปลูกแค่นี้ไว้ประมาณสามสิบต้นก้านยาวประมาณห้าสิบต้นผมต้องตัด ต่อหมอนทองหมด เพราะว่า ดีเฉพาะบางปีเท่านั้นบางปีปีไหนฝนตกชุกนะครับนะไส้ซึมทั้งหมดแม้แต่ทุเรียนตัดนะครับแม้แต่ทุเรียนตัดเนี่ย พรุ่งนี้ฝนตกหนัก วันนี้เราต้องตัดเรียนทุเรียนส่งตามที่ลูกค้า สั่งมา ผมตัดไป เมื่อวานฝนตกหนักวันนี้ผมตัดคุณเชื่อไหมผมเอาไปแล้วก็ไปให้ที่แผงเขาเขาสั่งเจ้าสามร้อยโลสองร้อยโล พอทุเรียนสุกก็ยังเป็นไส้ซึมนี่คือปัญหาเพราะฝนตกหนักฝนตกเยอะ แต่ว่าบางปีนะครับบางปีก็ดีบางปีก็ส่วนมากทั้งใต้เราก็รู้ว่า ฝนเยอะปลูกทุเรียนหลายหลายสายพันธุ์เนี่ยจะไม่มีเลยนะอาจจะปลูกไว้เพื่อศึกษาเพื่อวิจัยเพื่อไว้ กินอะไรอย่างนี้นะเพื่อรับประทาน มีครับแต่ว่าถ้าปลูกสมมติว่า ทางใต้เนี่ยปลูกกระดุมเป็นห้าสิบไร่สามสิบไร่ยี่สิบไร่ไม่มีนะปลูกแค่นี้ทั้งหมดไม่มีนะ ก้านยาวทั้งหมดไม่มีอาจจะมีผสมผสานบ้างต้นสองต้น เพราะว่านี่คือปัญหา ไส้ซึมภาคใต้ของเราถึงไม่นิยม ปลูกแม้แต่ของผมเองครับ ไม่มีอะไรสักต้นหนึ่งพวกไปทั้งก้านยาวชะนีเบญจพรรณอะไรหลายๆอย่างผมต้องตัดต่อเสียบหมอนทองหมด เพราะเหตุผลว่าฝนชุกทุเรียนออกหน้าฝน คือที่หลายๆท่านถามมาทำไมภาคใต้เราไม่เหมือนทางจันทบุรี ก็เพราะจันทบุรีทุเรียนออกหน้าแล้งไส้แห้งไส้ซึมไม่มี อาจจะมีบ้างครับนะนิดๆหน่อยๆแต่ว่าทางใต้เราเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าพันธุ์ไหนนะครับยกเว้นหมอนทองครับที่ไส้ไม่ซึม หมอนทองของเราเนี่ย ถึงแม้จะ ฝนตกหนักแตกยอดอ่อนนะไม่มีปัญหา เรื่องเนื้อนะครับเรื่องความอร่อยความหวานแต่ถ้าพันธุ์อื่นๆนะครับ ทุกสายพันธุ์ที่ที่ผมที่เท้าสังเกตมานะครับ เมื่อทุเรียนอย่างชะนีก้านยาวอย่างเงี้ยเอาเปรียบง่ายๆเมื่อทุเรียน เป็นลูกอยู่ทุเรียนออกยอดใหม่นะครับจะเป็นไส้ซึมทันทีนะเป็นเต่าเผาทุกคนอาจจะรู้จักเนื้อจะเป็นแกนดำๆเป็นเต่าเผานะคือนี่คือสาเหตุที่ทำให้ คนทางบ้านเราทางใต้เนี่ยจะไม่ค่อยนิยมปลูกเป็นเป็นสัดส่วน หรือว่าปลูกเป็นเจ้าใหญ่ๆนะรายใหญ่ๆเหมือนหมอนทองส่วนมากก็จะลงหมอนทองร้อยไร่ห้าสิบไร่ก็จะลงกันทั้งหมดหรืออาจจะมีพวกชะนีก้านยาวมาต้นสองต้นเพื่อไว้ผสมผสานแค่นั้นเอง ครับเพราะ ทุกสายพันธุ์ ยกเว้นหมอนทองเท่านั้นที่ออกยอดแล้ว เนื้อปกตินะเนื้ออาจจะเป็นชั้นๆแต่ว่ายังคงรับประทานอร่อยนะเมื่อสุกแล้วนะครับแต่ว่ายี่ห้ออื่นจะเป็นเต่าเผาเป็นแกนแข็งรับประทานไม่ได้จุดดำๆ ที่เนื้อ นี่คือข้อด้อยของ ทุเรียนหลายๆสายพันธุ์ ที่ที่ที่ผม ได้ได้เจอตรงนี้มานะครับ